โอ้โห คนเยอะมากนะครับ ดูครับ รถเข็นสำหรับคนแก่คนเฒ่าที่ เอ่อ คนที่เดินไม่ได้หรือว่า เดินลำบาก หรือว่าคนพิการนะครับ ก็สามารถ นำรถเข็น ไปใช้ได้เลยนะครับ บริการฟรีนะครับ มีอาสาสมัคร ดู สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่กระทรวงกลาโหม ท่านผู้ชมนะครับ ปืนใหญ่นี้ก็คือ โอ้น่าจะ สมัยนู้นแหละฮะ สุโขทัยอยุธยา นะครับ แต่ละปืนก็จะมีชื่อนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะ เคยเห็นในละครหรือว่า ใน ละครที่ สู้รบกับสมัยสงคราม เนาะประเทศไทยตอนนั้นก็เป็นสยามอยู่ หรือว่าสมัยกรุงศรีอยุธยา ประมาณนั้นนะฮะ พระนเรศวรมหาราชนะครับ ปืนใหญ่ก็จะประมาณนี้ สมัยก่อนเนาะ ท่านผู้ชม เคยเห็นไหมครับแบบนี้นะครับผม วันนี้ผู้คนมาเที่ยวเยอะมากนะฮะ เขาส่วนใหญ่ก็จะมาสักการะ กราบไหว้ นะครับ พระบรมศพเนาะ นี่นะฮะโอ้โหปืนกระบอกนี้ใหญ่มากนะครับ นี่คือกระทรวงกลาโหมนะครับที่นี่นะครับ จะ มีคน เข้าชมวัดพระแก้วเยอะมากนะเพราะว่าวันนี้วันวันที่ห้านะเปิดให้เข้าชมฟรีแล้วก็ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ก็เข้าไปเยอะมากนะครับ ดูฝั่งนู้นครับเต็มเลย มีพระฉายาลักษณ์รัชกาลที่สิบ สวยมากนะฮะกระทรวงกลาโหม ว้าวผู้คนเยอะมากครับ โอ้โห คนเข้ามา เที่ยวนะครับวันนี้วันพ่อนะครับผม เยอะมากจริง เต็มเลยทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ทั้งชาวไทย โอ้ คือว่าผมเข้า เข้าไปนะฮะแต่ว่าถ่ายไม่ได้นะเพราะว่า เขาไม่ให้ถือกล้องเข้าไปถ่ายนะครับ ว้าว นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับวันนี้วันพ่อด้วยนะครับ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมฟรี มีปืนแต่ละกระบอกครับ ของล้ำค่าทั้งนั้นเลยนะฮะประเมินราคาไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเป็นของเก่าแก่ นี่คือมรดกของบรรพบุรุษของไทยนะฮะ ที่ ที่ทุกวันนี้เก็บไว้เป็นให้ผู้ ให้ผู้คนได้ได้ดูนะได้เห็น กอบกู้เอกราช นะครับสยามมาตั้งแต่สมัยนู้นนะฮะ ยังไม่เป็นสยาม ยังเป็นสมัย อยุธยาสมัย นู่นแหละครับสุโขทัยประมาณนั้นครับ โอ้โหนี่นั่นท่านผู้ชมผู้คนเยอะมากครับ อืม ชาวต่างชาติให้ความสนใจ ก็มีภาษาอังกฤษเขียนด้วย ปืนชนิดนี้ชื่อนั้นชื่อนี้นะครับ นี่ปืนชนะหงสา ชนะหงสา หงสาก็คือพม่านะครับ หงสาวดี นี่ชาวพม่าก็เยอะนะ มาใส่ชุดดำนะครับ ใส่ชุดดำ ก็คือเป็นการแบบไว้อะไรนะครับ ไว้อะไรให้กับ พระมหากษัตริย์ของไทย ก็ถือว่ามาทำงานที่ไทย ก็ต้องตอบแทนบุญคุณ คนไทยนะครับ ก็ครอบครัวแรงงานพม่านะครับ นี่ก็น่าจะใช่ ไม่เหมือนเขมรนะฮะ นี่ <laughs> พูดตรงๆเลยนะ แรงงานพม่าแรงงานลาวนะฮะ หรือว่าแรงงาน บังกลาเทศก็เข้ามาเยอะแล้วนะครับ ไม่ว่าแรงงานต่างๆนะที่ ไม่ใช่แรงงานเขมรแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นแรงงานเขมรนี่คือว่า ส่วนใหญ่จะ ไม่รู้บุญคุณนะครับ ไม่รู้เป็นยังไงเนาะ หรือว่า เขาสอนกันยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ ขนาดในโรงเรียนก็ยังสอน ให้เกลียดคนไทยเลย ภาษาอะไรนะครับ เราจะไม่พูดถึงนั้นดีกว่า นี่มาดู นี่ผมชอบวิวกระทรวงกลาโหมมาก แบบสีสันแบบ สวยนะฮะ สะอาดงามตา โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆนะฮะ มองไปทางไหนก็เจอแต่นักท่องเที่ยวนะครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทยนะครับผม โอ้โห คนเยอะมากนะครับ ก็เข้าหลายประตูนะ เข้าหลายได้ทะได้หลายทาง หลายประตู ว้าวมีรถพิการบริการด้วยนะครับ รถคนพิการ สุดยอดมาก หรือว่าคนแก่เดินไม่ไหวนะ มีรถ บริการฟรีนะครับ ก็ยังมีรถเข็นให้ บริการฟรีให้กับประชาชนนะครับ ดูครับ รถเข็นสำหรับคนแก่คนเฒ่าที่ เอ่อ คนที่เดินไม่ได้หรือว่า เดินลำบาก หรือว่าคนพิการนะครับ ก็สามารถ นำรถเข็น ไปใช้ได้เลยนะครับ บริการฟรีนะครับ มีอาสาสมัคร ดูแลอยู่นะครับ สุดยอดมากเลย แดดจ้ามากครับท่านผู้ชม โอ้โห
ရဖယားရောက်နေတယ်နေရော
คนมาเที่ยวเยอะ นะ วันนี้วันที่ห้า เข้าฟรีนะครับ ที่สนามหลวง ที่ วัดพระแก้ว นี่มีบริการรถเข็นฟรี
开始进的最后也是最后。
มีบริการรถเข็นให้กับผู้สูงอายุฟรีๆเลยนะครับ ว้าวดีมากเลย สุดยอดมากครับ ท่านไหนเดินไม่ไหวก็ใช้รถเข็นนะครับ มีอาสาสมัครคอยดูแลนะครับ ส่วนในวันนี้นะมีเนี่ยชาวพม่าก็มาเยอะนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับสำหรับคลิปนี้เนาะผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ